ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมากันในรูปแบบของหัวข้อให้ไพ่เล่าเรื่องนะครับ ยังไม่มีหัวเรื่อง ยังไม่มีหัวข้อ ยังไม่มีชื่อเรื่องนะครับ เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องกันไป ดูซิว่าเหตุการณ์จะตรงกับชีวิตของคุณหรือไม่ แล้วเมื่อถึงบทสรุปตอนท้ายท้ายสุดเราจะตั้งชื่อเรื่องให้ในตอนท้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวยังสามารถติดต่อผมมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้นะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณเช่นเคยนะครับ และย้ำอยู่เสมอนะว่าผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคนะวันนี้เราจะใช้ไพ่2สำรับในการช่วยกันเสริมพลังงานซึ่งกันและกัน เพื่อความแม่นยำที่เพิ่มขึ้น และให้พลังงานแน่นขึ้นมากขึ้นนะครับ มากันแน่น ๆ จัดเต็มกันไปเลยนะครับนะวันนี้ใช้ไพ่2สำรับแล้วเราก็จะเปิดกันสดๆเปิดกันเน้นเห็นเลยนะครับนะไม่มีหลบมุมกล้องเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับนะนึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ สิ่งใดก็แล้วแต่นะครับทำใจสบายๆนึกถึงสิ่งที่คุณอยากรู้ตอนนี้อยากรู้เรื่องอะไรลองนึกไว้ในใจ อาจจะตั้งคำถามไว้ว่าใช่หรือไม่ใช่ อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำใจสบายๆไม่ต้องไปกำหนดว่าจะต้องอยากรู้อะไรก็ได้เช่นกันนะครับทำใจสบายๆให้ไพ่เล่าเรื่องนะครับนะมาเริ่มจากสำรับที่1นะครับเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นวันนี้คุณได้ไพ่ใบแรกเลยก็คือ โอ้โห The Chariot นะครับ The Chariot แล้วก็ ใบถัดมา เปิดกันสดๆย้ำเลย แล้วแต่ไพ่จะบอก โอ้ Judgment ดีงาม คำพิพากษาพรจากฟ้าอะไรแบบนี้แล้วก็ ถัดมานะครับ แล้วแต่ไพ่จะบอก ทำใจสบายๆให้เป็นสมาธินะครับนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์โอ้ สองไม้เท้า Two of Wands เฮ้ยดีดีเปิดมา3ใบแรกก็สวยแล้วแล้วก็ ต่อมา10 ดาบ Ten of Swords คุณไม่ต้องกลัว10 ดาบ บางทีไพ่อาจจะบอกถึงอารมณ์ช่วงเวลานี้ ภาวะความรู้สึกในจิตใจคุณซึ่งมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับคนเราอารมณ์ไม่มีทางที่จะนิ่งเสถียร 100% ต้องมีดีบ้างทุกข์บ้างสุขบ้างปนกันไปคุณไม่ต้องกลัวไพ่10 ดาบนะครับเดี๋ยวมาดูใบถัดไปซิ โอ้4 ดาบ Four of Swords บอกแล้วว่าไม่ต้องกลัว บางทีมันเป็นภาวะที่คุณมีความเครียดความอยากจะพักผ่อนหรือความหยุดนิ่งใดๆก็แล้วแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหตุการณ์ใดต่อไปที่จะเกิดขึ้นนะครับนะ อาจจะมีเหตุการณ์ใดๆที่จะเกิดขึ้นในลำดับถัดๆไปหรือแม้แต่ตัวตนของคุณณเวลานี้ โอ้โห ราชาไม้เท้า King of Wands ดีงามสบายใจได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวไพ่ดาบ ถ้าไพ่แวดล้อมดีเยี่ยมขนาดนี้ ผมเชื่อมั่นว่าช่วงเวลานี้พลังงานคุณดีมาก ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากเล่าเรื่องอะไรไหนมาดูกันสิ โอ้โห อัศวินถ้วย Knight of Cups โอเคเลยนะ เหมือนมีคนอยากจะผูกมิตรคุณตอนนี้ หรือแม้แต่การจะมีบริวารใหม่ๆ มิตรใหม่ๆ ก็ได้เช่นกัน แล้วก็ โอ้ Temperance การจัดสมดุลชีวิต balance ชีวิตนะครับ ประมาณนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 อีก 2 ใบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ โอเค สำหรับสำรับแรก 5 เหรียญ Five of Pentacles คุณมีความกังวลอยู่ลึกๆมีความกังวลใดๆอยู่หรือไม่อย่างไร แล้วก็ โอเค The Tower สิ่งที่อาจจะเกิดปุบปับฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเราจะมาขยายความกันนะครับ เดี๋ยวมาดู 10 ใบแรกนี้ก่อนนะไพ่อยากจะเล่าเรื่องสิ่งใดผมทำนายจากหน้าไพ่ชุดแรกนี้ว่าช่วงเวลานี้คุณมีเรื่องหนักอกหนักใจบางประการเกี่ยวกับเรื่องการงานและผู้คนนะครับนะตรงไม่ตรงลองรับไว้พิจารณานะครับนะเดี๋ยวขอหยิบเพิ่มอีกใบหนึ่งดูตัวตนของคุณซิว่าคุณมีโอกาสจะเป็นใครได้บ้างนะครับโดดเด่นตอนนี้ อ๋อ6ถ้วย Six of Cups บุคคลเก่าๆบุคคลในอดีตแม้แต่ตัวตนของคุณที่โดดเด่นธาตุน้ำนะครับมีนกรกฎพิจิกก็เด่นขออีกสักใบสิ โอเค ราชินีดาบ Queen of Swords มาขยายความกันต่อเลยนะครับช่วงเวลานี้ผมมองว่าจากหน้าไพ่ชุดนี้สำหรับนี้คุณมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องผู้คนบุตรบริวารลูกน้องหรือแม้แต่เจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานใดๆก็แล้วแต่ที่มีโอกาสจะทำให้คุณเกิดความเครียดได้แล้วก็ มีความรู้สึกที่เหมือนถูกทิ่มแทงตลอดเวลาถูกทิ่มแทงทั้งกายวาจาใจอะไรแบบนี้บางคนถูกมิตรทรยศหักหลังแทงข้างหลังหรือแม้แต่การถูกนินทาคุณไม่ต้องหัวร้อนคุณไม่ต้องกังวลนะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีพิสูจน์ใจคนว่าใครเป็นมิตรแท้ใครเป็นคนที่คิดไม่ดีกับเราเราจะได้เลือกคบคนได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีกับการสงบจิตสงบใจพักกายพักใจนะครับอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองแล้วที่สำคัญก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะขยับขยายแล้วก็จัดสมดุลชีวิต balance ชีวิตของตัวตนของคุณถ้าคุณชอบปฏิบัติธรรมคุณชอบฝึกสมาธิหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการฝึกจิตฝึกใจถือว่าคุณมาถูกทางช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับนะ balance จัดการสมดุลชีวิตให้ดีตามไพ่ Temperance นี้ได้เลยนะ ถ้าคุณมีความกังวลเรื่อง ชีวิตส่วนตัวการงานการเงินหรือแม้แต่มีความขัดสนใดๆอยู่ขอให้เชื่อมั่นว่ามันกำลังจะคลี่คลายไปได้ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ปุบปับฉับพลันกระทันหันเกิดขึ้นนะส่วนจะเป็นในทางดีทางร้ายผมทำนายดีว่าจะเป็นในทางที่ดีเพราะดูแล้วคุณมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมี backup ที่ดีได้รับความเมตตากรุณาปราณีจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมงานการใดอยู่นะครับเป็นคนทำงานอิสระฟรีแลนซ์หรือทำงานประจำหรือแม้แต่เป็นเจ้าของกิจการเองก็แล้วแต่คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือตีความอีกอย่างได้ว่ามีลูกค้าถ้าคุณค้าขายหรือทำธุรกิจคุณจะมีลูกค้าที่อุดหนุนคุณดีสนับสนุนคุณมาตลอดถ้าคุณทำงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณดีถ้าคุณทำงานอิสระแปลว่าคุณจะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นและได้รับการกล่าวขานถึงในแง่ดีในมุมมองที่ดีคนส่วนใหญ่จะมองคุณในแง่ดีประมาณนี้ไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดอยู่คุณมีโอกาสติดต่อต่างประเทศมีโอกาสติดต่อคนทางไกลงานทางไกลโดดเด่นการเดินทางก็โดดเด่นกิจกรรมกิจการใดๆที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะก็โดดเด่นนะครับอาชีพที่ต้องเดินทางบ่อยๆนักขายเซลล์หรือแม้แต่คนที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะนักบินคนขับรถสจวตแอร์โฮสเตสแบบนี้หรืออาชีพใดก็แล้วแต่ที่ต้องเดินทางบ่อยๆเด่นมากขึ้นมาจากหน้าไพ่ Chariot นี้เลยนะครับและสองไม้เท้านี่ยังบ่งบอกชัดเจนว่ามีความโดดเด่นที่จะเกี่ยวข้องกับกิจการงานทางไกลต่างชาติโดดเด่นต่างแดนโดดเด่นต่างชาติจำเป็นต้องเดินทางด้วยตัวเองไหมแล้วแต่ความสะดวกบางท่านสะดวกเดินทางด้วยตัวเองเดินทางไปเจรจาไปค้าไปขายแบบนี้ก็สามารถทำได้หรือจะตีความเป็นงานออนไลน์ก็ได้เช่นกันสมัยนี้นะครับนั่งอยู่กับบ้านนั่งอยู่กับออฟฟิศติดต่อกันทางออนไลน์ประชุมผ่านสื่อคุยกันหน้าจอแบบนี้สามารถสร้างงานได้จากทุกหนทุกแห่งใบนี้ตีความได้เลยว่า ปัญหาใดที่คุณมีอยู่ในเรื่องการงานจะคลี่คลายไปได้จากการช่วยเหลือของมิตรสหายทั้งทางใกล้ทางไกลและการเดินทางโดดเด่นดังกล่าวนะครับคุณไม่ต้องกลัว Tower นะผมย้ำเลยว่ามันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันกระทันหันนะครับในทางที่ดีเพราะดูแล้วคุณจะสามารถ บริหารจัดการชีวิตได้เป็นอย่างดีมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาและจะได้มิตรใหม่เข้ามาส่งเสริมชีวิตนะครับณเวลานี้ถ้าคุณกังวลเรื่องการงานอยู่การงานคุณจะสามารถคลี่คลายไปได้แล้วถ้าคุณกังวลเรื่องคนล่ะถ้ากังวลเรื่องคนอยู่คุณไม่ต้องกลัวเลยนะคุณจะได้รับความยุติธรรมมันจะมีคำพิพากษานะพรจากฟ้าเหมือนเทพประทานพรให้ประมาณนี้ว่าคุณจะได้ในสิ่งที่ควรได้นะครับประมาณนี้นี่คือตัวตนของคุณและสถานการณ์ของคุณในเบื้องต้นเดี๋ยวมาดูลำดับถัดไปกันซิว่านับจากนี้ต่อไปคุณจะต้องเจอเหตุการณ์ใดๆที่จะเข้ามานะครับนะจะเป็นไปในทิศทางใดนะทำใจสบายๆตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับนะ โอเค10ไม้เท้า Ten of Wands งานคุณจะยังหนักอยู่แต่ผมทำนายว่าเป็นความหนักแล้วดีหนักแล้วสามารถทำให้ลืมตาอ้าปากได้งานดีเงินเด่นแน่นอนเชื่อมั่นอย่างนั้นเรามาดูใบถัดไปกันนะ ชัดๆเลย10ถ้วย Ten of Cups เปิดกันสดๆเปิดกันเห็นไม่มีหลบมุมกล้อง10ถ้วยนี้เป็นไพ่ของครอบครัวสุขสันต์ความอิ่มหนำสำราญหรือความสุขความเจริญใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณโฟกัสเรื่องครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์อยู่คุณมีโอกาสได้ความสัมพันธ์ที่ดีมีครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวอบอุ่นแต่ถ้าคุณมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องการงานการเงินใบนี้ทำนายได้ว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์ขั้นสุดประมาณนี้เลยนะครับใบถัดมาเดี๋ยวมาดูกันนะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมลองมาดูกันสิ ทำใจสบายๆนะครับ โอ้โหสายหายห่วง The Emperor ใบนี้ถ้าตีความเป็นตัวคุณก็ทำนายได้สอดคล้องจากไพ่ใบแรกๆที่เปิดไปแล้วนะว่าคุณจะมีความก้าวหน้าจากการงานและคุณสามารถเติบโตไปได้ถึงระดับ Emperor คือได้เป็นเจ้าคนนายคนเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณทำงานธุรกิจคุณมีโอกาสได้เป็นผู้บริหารที่เป็นมือทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและจะโดดเด่นมากถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับที่มียศตำแหน่งนะครับรับราชการทหารตำรวจแบบนี้ Emperor คือไพ่การปกครองที่ดีอย่างชัดเจนความมีอำนาจความมีบารมีทั้งพระเดชพระคุณผู้คนยอมรับนับถือนับหน้าถือตาแบบนี้เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะทำงานสายงานใดใช้ชีวิตแบบใดอยู่คุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้ถึงระดับขั้น Emperor หรือตีความอีกอย่างว่า Emperor นี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาคุณผู้มีอำนาจจะเมตตาคุณนะครับมาดูกันต่อนะ ชีวิตดีนะครับชีวิตดี แทบไม่มีอะไรต้องกลัวเลยและความเปลี่ยนแปลงกระทันหันที่ว่านั้นจะดีหรือไม่ดีอย่างไร โอ้โหดีแน่นอนอัศวินเหรียญ Knight of Pentacles คุณจะมีรายได้มากขึ้นถ้าคุณที่เคยมีปัญหาการเงินนะครับจากตอนแรกที่มี5เหรียญเนี่ยที่คุณอาจจะมีปัญหาการเงินหมุนเงินไม่ทันปัญหาเงินช็อตหรืออะไรก็แล้วแต่หรือบางคนไม่ได้มีปัญหาการเงินแต่มีความเครียดส่วนตัวอยู่ปัญหาจะคลี่คลายความเครียดจะคลี่คลายไปได้นะครับอัศวินเหรียญออกมาช่วยไว้ได้ทันเวลาแล้วไพ่อยากบอกว่าไม่ว่าคุณจะมีปัญหาการเงินมากน้อยเพียงไรหรือแม้แต่ไม่มีปัญหาแต่เกิดจากความกังวลใดๆก็แล้วแต่คุณจะผ่านพ้นสถานการณ์ช่วงนี้ไปได้โอเคการเงินสบายใจได้นะครับการเงินดีขึ้นแน่นอน นะ แล้วแต่ตามวาสนาตามความขยันด้วยนะไม่ใช่มาดูดวงดีแล้วไปนั่งเฉยๆให้มันดีขึ้นก็ไม่ใช่นะครับต้องขยันเองด้วยนะประมาณนี้ถ้าคุณทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ถูกที่ควรอยู่ขอให้เชื่อมั่นได้เลยว่าชีวิตดีขึ้นแน่นอนแล้วก็ โอ้โห พูดไปไม่ทันขาดคำขนลุกเลยปาฏิหาริย์มีจริงนะครับถ้าคุณขยันขันแข็งยึดถือนะความถูกต้องคุณจะได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างดีไพ่พระ The Hierophant การันตีนะครับคุณคาดหวังสิ่งใดอธิษฐานจิตอธิษฐานไว้ในใจนึกไว้เลยนะว่าอยากได้อะไรอยากให้เกิดอะไรขึ้นหรือไม่อยากได้อะไรแต่ต้องเป็นการขอพรในสิ่งที่ดีนะครับอย่าไปแช่งใครเขานะครับอย่าไปด่าอย่าไปแช่งใครมันบาปมันจะเข้าตัวนะขออนุญาตแนะนำนะไม่ได้ว่านะถ้าจะอธิษฐานจะขอพรให้ขอแต่สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเราก่อน แล้วพอเราเข้มแข็งเรามีความพร้อมเราถึงไปช่วยคนอื่นต่อก็ได้เช่นกัน สบายใจได้เลยหน้าไพ่สวยมากประมาณนี้นะครับใบถัดไปไพ่อยากบอกอะไรมาดูกัน โอเค เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ใบนี้ก็ออกมาส่งเสริมเรื่องการเงินว่าชีวิตคุณจะมีความลื่นคล่องมีความสุขสบายมากขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็ ปัญหาใดๆที่มีอยู่จะคลี่คลายนะครับ จากการเปิดมาตั้งแต่แรกจนถึงนาทีนี้ก็คือการงานการเงินเสียเป็นส่วนใหญ่ แล้วคุณจะมีความกังวลเรื่องความสัมพันธ์บ้างไหมเนี่ย โอ้โห ไพ่ยิปซีเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ ผมเพิ่งพูดคำว่าความสัมพันธ์ไปเมื่อกี้ไม่ทันขาดคำราชาถ้วยออกมาเลย นอกจากการงานการเงินจะดีขึ้นแล้ว คุณจะมีคนที่ดีมีมิตรดี หรือแม้แต่มีคนมาจีบอ้าวราชาถ้วยไม่ธรรมดา โปรไฟล์เลิศด้วย คนใจดีมีเมตตาจะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ มาส่งเสริมคุณไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน หรือแม้แต่เรื่องความรักเรื่องส่วนตัวก็แล้วแต่นะ อ๋อคนทางไกล6ดาบ Six of Swords คุณมีโอกาสเจอคนทางไกล จากที่กล่าวไปตอนต้นแล้วว่าคุณโดดเด่นเรื่องการงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศทางไกล คุณมีโอกาสที่จะมีคนทางไกลมาหาคุณนะครับ หรือคนทางไกลกำลังคิดถึงคุณแต่ยังมาหาไม่ได้แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ ตีความได้อย่างน้อย2อย่างเลย คือมีโอกาสเดินทาง มีคนทางไกลจะเดินทางมาหา หรือคนทางไกลที่คิดถึงคุณแต่ยังมาหาไม่ได้เอามาดูกันหน่อยซิว่าเขาจะมาหาไหม จะมาหรือไม่มา โอ้โหหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands ติดต่อกันเรื่องงานแน่นอน สบายใจได้เลย คนนี้มาให้ทั้งโชคด้านการงานการเงิน และมีโอกาสที่จะได้มิตรภาพใหม่ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นด้านความรักได้ด้วย ราชาถ้วยก็มีแล้วก็คุณอย่าลืม10ถ้วยตอนแรกนะไพ่ครอบครัวสุขสันต์มีแนวโน้มที่จะได้คนที่เกี่ยวข้องจากการงานมาเป็นกัลยาณมิตรเป็นอย่างน้อยนะครับหรือถ้าบางคู่บางคน ความสัมพันธ์พัฒนาก้าวหน้าราบรื่นมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักได้ด้วยนะ ประมาณนี้เลยโอ้โห ราชาดาบ King of Swords ผู้มีอำนาจกำลังมองคุณอยู่ มีโอกาสที่คุณกำลังถูกจับตามองจากผู้มีอำนาจเขากำลังอยากจะช่วยเหลือคุณ อยากจะเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นให้คุณแบบนี้ หรือถ้าคุณทำงานอิสระเป็นคนค้าคนขาย ลูกค้ากำลังพิจารณาอยากจะซื้อสินค้าจากคุณล็อตใหญ่แบบนี้เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ โอ้โห The Moon ระวังความเครียดระวังความวิตกกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืน เวลาเหงาเหงาเวลาไม่มีอะไรทำก่อนนอนหรือกำลังนอนยังไม่หลับแบบนี้ระวังการนอนไม่หลับนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะ ดูจากหน้าไพ่ทั้งหมดที่เปิดไปแล้ววันนี้เนี่ยผมมองว่าปัญหาหลักๆของคุณที่คุณกังวลอยู่ตอนนี้คือเรื่องการงาน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ไม่เท่าไหร่ แต่คุณจะมีโชคดีจากความสัมพันธ์ด้วย ก็ถือว่าเป็นโชค2ชั้น3ชั้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอ้8ถ้วย Eight of Cups สบายใจได้ ถ้าคุณมีปัญหาใดๆอยู่ move on ได้เลย แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่านะครับนะประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกสัก2ใบสำหรับไพ่สำรับนี้ว่าไพ่อยากจะบอกอะไร เป๊ะ การงานการเงินพูดกันไปไม่ทันขาดคำเปิดกันสดๆ เปิดกันเห็น10เหรียญ Ten of Pentacles ออกมารวย รวยแน่ๆ มั่งคั่งมั่งมีมากน้อยแล้วแต่วาสนาผมไม่ได้เอาใจคุณไม่ได้อวยคุณ เราเปิดกันเห็นไพ่ออกมาอย่างนี้ทำนายไปตามตรงนะครับ10เหรียญออกมาการงานการเงินคุณสบายใจได้เลยนะมันดีขึ้นแน่ๆ ถ้ามีปัญหาใดๆอยู่คลี่คลายได้อย่างแน่นอน ขออีกสักหนึ่งใบสำหรับสำรับนี้นะครับ การงานการเงินคุณมาดีมากๆแล้ว หายห่วง 10 เหรียญออกไปเมื่อกี้ ตามด้วย 1 เหรียญเริ่มเทิมAce of Pentacles เงินมหาศาลจากฟากฟ้าตามหน้าไพ่ไพ่ยิปซีไม่เคยโกหก เราทำนายตามเนื้อหาตามหลักสากลตามตำราสากลไม่มีการอวยกันไพ่ออกยังไงทายไปอย่างนั้น เมื่อกี้มี 10 เหรียญแล้วตอนนี้มี 1 เหรียญตามออกมา เงินทองบริบูรณ์สมบูรณ์มากครับ สมบูรณ์พูนสุขหายห่วงนะครับโอเคสำหรับสำรับที่ 1 ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวมาดูไพ่สำรับที่2นะว่าไพ่สำรับที่ 2 อยากจะมีอะไรเพิ่มเติมขยายความหรือตอกย้ำความมั่นใจให้คุณสบายใจได้ยิ่งขึ้นว่าชีวิตคุณกำลังดำเนินทางไปในทิศทางที่ดีนะครับนะชีวิตคุณกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน ขอไพ่สำรับที่ 2 ช่วยขยายความนะครับ โอ้โห ราชินีถ้วย Queen of Cups โอ้ยจะได้คู่หรือเปล่าเนี่ย การงานดีการเงินเด่นความรักก็จะรุ่งเอาด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมนะครับ ความราชินีถ้วยนะคุณมีโอกาสได้คู่ที่ดี หรือเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีในเบื้องต้นนะกัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็ โอ้โห เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญออกมาอีกแล้วนะครับ ไม่ธรรมดาวันนี้หน้าไพ่ขนาดนี้ยังตอกย้ำว่าคุณมีโอกาสได้คู่ที่มีทั้งบารมีนะมีทั้งความอ่อนโยนอ่อนหวานจิตใจดี และมีทรัพย์สินเงินทองที่ดีฐานะดีว่าง่ายจะได้คู่ที่ฐานะดีหรือฐานะเสมอกัน โอ้โห เด็กถือดาบ Page of Swords ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณจะไม่เสียเปล่า ถ้าคุณอยากทำการใดคิดอ่านการใดอยู่ลงมือทำได้เลยนะครับ คุณจะมีความประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ โอเค ใบนี้ไม่ได้ออกกันบ่อยๆ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็น Six of Wands 6 ไม้เท้า Victory ไพ่แห่งชัยชนะออกมาแล้ว ถ้าคุณนึกสิ่งใดอยู่ในใจ คุณคาดหวังสิ่งใดอยู่ในใจตอนนี้ขอให้เชื่อมั่นว่ามันจะเป็นจริง มันจะสมความปรารถนา เอ้า หน้าไพ่ออกมาอย่างนี้ทำนายตามตรงตามหน้าไพ่ไม่มีอวยกันเลยย้ำนะครับ ไม่ว่าท่านจะดูผมมาโดยตลอดหรือท่านที่มาดูมารับชมเป็นครั้งแรกก็แล้วแต่ ขอให้เชื่อมั่นในหน้าไพ่นะครับนะดวงส่วนหนึ่งการกระทำส่วนหนึ่งการทำดีคิดดีทำดีอีกส่วนหนึ่งนะครับให้ไพ่เป็น เครื่องชี้นำโอ้โหอัศวินไม้เท้า Knight of Wands การงานยังคงเด่นอยู่สำรับที่2ยังคงไม่พ้นเรื่องการงาน การงานมาแรงมากสำหรับคลิปวันนี้นะครับแล้วก็ โอ้โห ห้าไม้เท้า Five of Wands ไม่ต้องกลัวรู้ละ ยิ่งสูงยิ่งหนาวคุณไม่ต้องกลัวนะเวลาหน้าที่การงานคุณดีขึ้นคุณอาจจะมีชื่อเสียงมีความโดดเด่นมากขึ้นย่อมเป็นที่จับตามองของผู้คนคุณไม่ต้องกลัว ทำตัวสบายๆทำใจปกติสบายๆนะครับแล้วก็ทำงานไปตามปกติผลงานจะเป็นเครื่องชี้วัดคุณเองนะครับคุณเป็นคนมีความสามารถ แล้วก็ โอ้โห7เหรียญ Seven of Pentacles ความก้าวหน้ากำลังมา แหมพลังงานวันนี้คลิปนี้วันนี้การงานการเงินเด่นจริงๆเลยนะ ขอสำหรับที่2เล่าเรื่องต่ออีกสักหน่อยว่าชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป1ดาบ Eight of Swords อธิษฐานสิ่งใดไว้ตั้งใจสิ่งใดไว้มีโอกาสสมหวังสูงมากนะ ทำใจให้สบายๆแล้วขอให้โฟกัสสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้เต็มที่มีโอกาสได้สูงมาก นะครับเดี๋ยวมาดูอีกสัก3ใบสิ โอ้โห1ถ้วย Ace of Cups ไม่ธรรมดาความสัมพันธ์ใหม่ๆมิตรใหม่บางท่านมีโอกาสได้แฟนใหม่เอ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณคนโสดนะหรือคนที่ เคยผิดหวังในความรักคุณจะได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดี เชื่อมั่นได้เลยนะครับแล้วก็10เหรียญไม่ธรรมดาวันนี้เปิดกันสดๆเปิดกันเห็น10เหรียญออกมาทั้ง2สำรับสำรับเมื่อกี้ก็มี10เหรียญนะครับถ้าจำกันได้สำรับนี้ก็10เหรียญออกมาการันตียืนยันอีกครั้ง Ten of Pentacles 10เหรียญรวยรวยและรวยขอให้ยึดมั่นในความถูกต้องซื่อสัตย์สุจริตขยันทำมาหากินรวยแน่นอนและ10เหรียญยังตีความในเรื่องความสัมพันธ์ได้ด้วยนะอย่าลืมนะว่าเมื่อกี้มี1ถ้วย1ถ้วยคือเรื่องความสัมพันธ์โดดเด่นมิตรใหม่กัลยาณมิตรแฟนใหม่คนรักใหม่10เหรียญตีความอีกอย่างนอกจากเรื่องการเงินหมายถึงการสมหวังในความรักก็ได้เช่นกันหากคุณคาดหวังการเงินคุณจะร่ำรวยหากคุณคาดหวังเรื่องความรักคุณจะสมหวังในความรักอ้าวทายให้แบบนี้ตามหน้าไพ่เลยนะครับว่ากันไปตามตำราสากลแต่ถ้าอยากได้2อย่างจะได้ไหมเอาไปเลยรับไว้เลยนะครับขอให้ได้ขอให้โดนผมขอรับด้วยในฐานะผู้เปิดไพ่ <laughs> นะครับเรามารับพลังงานดีๆไปด้วยกันนะครับหน้าไพ่ไม่เคยโกหกทำนายกันไปตามตำราสากลอย่างนี้แหละนะครับไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากมาย หน้าไพ่มายังไงทำนายไปอย่างนั้น โอ้โห5ถ้วยชัดเจนสบายใจได้ ปลดปล่อยอดีตเป็นอิสระจากอดีตไม่ต้องกังวลอดีตแล้วคุณจะมีอนาคตที่สดใส3ถ้วยที่ล้มไปแล้วแต่มี2ถ้วยที่ตั้งอยู่นะครับอนาคตคุณยังสดใสและ2ถ้วยนี้ยังเป็นความหมายเชิงซ้อนหมายความว่า มี2ถ้วยที่ตั้งอยู่ความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตจะดีกว่าที่ผ่านมาในอดีตนะถ้าใครเคยผิดหวังมาขอให้เชื่อมั่นว่าอนาคตของคุณดีกว่าที่ผ่านมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวขออีก2ใบสรุป โอ้โหไม่ต้อง2ใบแล้วมั้งใบเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ย The Sun อ่ะ ปิดท้ายด้วย The Sun ใบนี้ไม่เปิดเพิ่มแล้วเดี๋ยวพลังงานกระจัดกระจาย สำหรับที่2สรุปให้คุณว่า The Sun เป็น The Sun The Sun พระอาทิตย์ออกมาไม่ต้องอธิบายกันเยอะไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีสากลความสำเร็จความสมหวังความเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างออกมาแล้วเปิดกันสดๆต้องย้ำอยู่เสมอเพราะบางท่านอาจจะไม่เคยดูผมมาก่อนนะครับเพิ่งมารับชมครั้งแรกเราจะเปิดไพ่กันสดๆนะไม่มีหลบมุมกล้องโชว์กันเห็นๆอย่างนี้เลยไม่มีการอวยกันไม่มีการเอาใจกันดีว่าดีทำนายตามหน้าไพ่ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีสากลออกมาแล้วคุณคิดหวังสิ่งใดอยู่ตอนนี้คุณอธิษฐานถึงสิ่งใดคุณอยากได้สิ่งใดประสงค์สิ่งใดสมหวังโอเคนะครับวันนี้ก็จะตั้งชื่อหัวข้อตั้งชื่อเรื่องวันนี้ว่าสิ่งที่คุณหวังไว้กำลังจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดโอเคดีงามยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนะยังไม่จบนะเดี๋ยวแถมให้อีกใบหนึ่ง เป็นใบที่จะส่งต่อไปยังพลังงานในวันถัดๆไปของคุณนะครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมจากที่เล่ามาทั้งหมดหรือไม่ขอหนึ่งใบเท่านั้นนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานกันนะขอหนึ่งใบ เปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆ โอ้โห Hierophant The Hierophant ออกมาอีกรอบหนึ่งวันนี้ออก2ครั้งแล้ว The Hierophant ไพ่พระดีมากๆในเรื่องของจิตวิญญาณความเชื่อความศรัทธาคุณศรัทธาสิ่งใดทำต่อไปได้เลยนะครับสอดคล้องกับหัวข้อที่ตั้งให้วันนี้สิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณตั้งใจจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดเมื่อกี้มี The Sun และส่งท้ายท้ายสุดด้วย The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ทำดีได้ดีศรัทธาอย่างไรจะมีโอกาสได้สมหวังนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ